แล้วข่าวต่อมาที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับก็เป็นข่าวในเรื่องที่ทางอบจ.บุรีรัมย์นะครับที่ได้ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต9นะครับที่ทำโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่เป็นในเรื่องของการที่ซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงบ้านให้กับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันแล้วก็คนที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะครับให้ได้มีบ้านที่มีความแข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ถูกสุขลักษณะถูกหลักวิศวกรรมนะครับอย่างเช่นบ้านของคนพิการหรือว่าคนที่มีความลำบากในการใช้ชีวิตนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคนพิการมีบ้านอยู่ชั้น2เวลาหรือว่าบ้านที่ยกสูงนะครับเวลาที่จะใช้เคลื่อนไหวนะครับเวลาจะลงมาอย่างเงี้ยครับก็จะมีความลำบากเพราะฉะนั้นการที่ไปปรับปรุงให้ในส่วนนี้ก็จะทำให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นหรือว่าบางคนที่เป็นผู้สูงอายุไม่มีศักยภาพพอที่จะไปสร้างบ้านใหม่ได้แล้วนะครับซึ่งทางอบจ.บุรีรัมย์ก็ได้ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต9นะครับทำโครงการตัวนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะทำบ้านให้นะครับก็จะทำให้ผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการรวมถึงผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันรวมถึงคนที่มีภาวะพึ่งพิงได้อยู่ในบ้านที่มีความแข็งแรงปลอดภัยนะครับเป็นการทำให้นะครับซึ่งโครงการที่ว่านี้ก็ได้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ปีนี้ได้รับงบมาทั้งสิ้น50หลังหลังละ 80,000 บาทนะครับในการไปดำเนินการนะครับซึ่งในช่วงต้นปีก็มีการเปิดให้แต่ละอบต.นะครับทำเรื่องเสนอขอเข้าไปที่อบจ.จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะให้คณะกรรมการ สภานะครับพิจารณาเห็นชอบในการที่จะ ให้ดำเนินการนะครับเนื่องจากต้องมีเพราะว่ามีหลายพื้นที่ที่ขอเข้าไปนะครับก็จะมีการจัดลำดับความสำคัญความเร่งด่วนที่จำเป็นในการช่วยเหลือแล้วก็อนุมัติงบออกมาในส่วนนี้นะครับซึ่ง ก็มีทั้งในหลายส่วนที่เสนอเข้าไปนะครับก็จะมีอย่างเช่นของอบต.ถนนหักของอำเภอนางรองนะครับที่ได้มีการขอให้กับคุณพ่อสนั่นนะครับซึ่งเป็นคนบ้านโคกตะอิมหมู่ที่11ของอำเภอนางรองนะครับที่ ขอเข้าไปนะครับซึ่งพอได้รับงบประมาณออกมานะครับทางอบต.ก็ได้ร่วมกันกับคนในชุมชนนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลูกบ้านต่างๆนะครับที่ช่วยแรงที่มาลงแรงลงมือกันนะครับทำบ้านใหม่ให้จนสำเร็จเป็นหลังนะครับซึ่งในส่วนนี้งบประมาณที่ได้ก็จะเอาไปซื้อวัสดุนะครับแต่ว่าค่าแรงต่างๆนี่ก็จะเป็นคนในหมู่บ้านในชุมชนมาช่วยกันนะครับสร้างบ้านให้ใหม่เลยนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวเทพื้นคอนกรีตให้เรียบร้อยนะครับก็เพื่อที่จะให้คุณพ่อสนั่นได้อยู่ในบ้านที่แข็งแรงแล้วก็ถูกสุขลักษณะนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับซึ่ง ทุกคนก็ได้ร่วมกันส่งมอบให้นะครับ ไปเมื่อวานก่อนนะครับ ที่ไปส่งมอบให้พร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ที่ให้พ่อได้มีไว้ใช้ในบ้านไม่ว่าจะเป็นหมอนมุ้งเสื่อหรือว่าจานชามต่างๆนะครับ ที่นำไปมอบให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทางอบจ.บุรีรัมย์ได้ร่วมกันกับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต9นะครับ เป็นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต9นะครับ ที่ได้ทำร่วมกับคนในชุมชน แล้วก็คนในพื้นที่ที่ได้ช่วยและลงแรงช่วยกันนะครับ เพื่อทำให้การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นนะครับ ก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับ